ได้เลย ด้านล่างนี้คือคำอธิบายวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำ ประมาณ สี่พันห้าร้อย ตัวอักษร สำหรับ สองพันยี่สิบหก Honda Pilot ในภาษาไทย โดยไม่มีหัวข้อหรือแทรกลิงก์ Honda Pilot ปี สองพันยี่สิบหก คือ SUV ขนาดกลาง สาม แถว ที่ได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อยกระดับ ทั้งด้านสมรรถนะความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี โดยเฉพาะการตอบโจทย์ของครอบครัวยุคใหม่ ที่ต้องการรถที่สามารถพาทุกคนเดินทางได้อย่างปลอดภัย มีพื้นที่ใช้สอยมาก และมาพร้อมความล้ำสมัย ในทุกรายละเอียดรุ่นใหม่นี้ยัดสังคงรักษาความเป็นรถอเนกประสงค์ ที่นั่งได้ เจ็ดถึงแปด คน พร้อมระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังแต่เสริมความหรูหรา เทคโนโลยีทันสมัย และรูปลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ Honda Pilot สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมให้ดูบึกบึน มีความกล้าหาญด้วยดีไซน์ กระจังหน้าใหม่ ทรงหกเหลี่ยมไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางเชื่อมต่อกับเส้นสายตัวถังอย่างลงตัวฝากระโปรงหน้าถูกยกระดับให้ดูโดดเด่นมากขึ้น เส้นสายด้านข้างของตัวรถ ให้ความรู้สึกพอลิ้วไหว แต่ยังแฝงความแข็งแรง พร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ ที่ให้ลุคสปอร์ตและพร้อมลุยใน ทุกเส้นทางล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาดตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้ว ช่วยเติมเต็มความหรูหรา และความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ในห้องโดยสาร Honda Pilot ใหม่ ให้ความรู้สึกกว้างขวางสะดวกสบาย และใช้งานง่ายเบาะนั่งทั้ง สาม แถวถูกออกแบบมาอย่างลงตัว โดยมีตัวเลือก Captain Seat สำหรับแถวกลางในบางรุ่น เพื่อให้การเข้าออกแถวที่ สาม สะดวกมากยิ่งขึ้นวัสดุตกแต่งภายในใช้หนังแท้เกรดพรีเมียม พร้อมตกแต่งด้วยลายไม้ หรืออลูมิเนียมตามรุ่นย่อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหุ้มหนังหน้าจอแสดงข้อมูล การขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบ Infotainment ใน Honda Pilot สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรด ให้ใช้งานได้อย่างลื่นไหลมีการเชื่อมต่อกับ HondaLink เพื่อควบคุมรถจากระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นการล็อกรถตรวจสอบระดับน้ำมัน หรือการหาตำแหน่งของรถอีก ทั้งยังมีระบบนำทางที่ใช้งานง่าย พร้อมระบบแสดงภาพรอบคัน Multi View Camera เพื่อเพิ่มความปลอดภัยขณะจอดรถหรือขับในที่แคบ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี-C และแผ่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน Honda Pilot ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ที่ให้พละกำลังราว สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ซึ่งให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและรวดเร็วมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบ Intelligent Traction Management ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ ทั้งในเมืองบนหิมะทราย หรือทางลูกรัง ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องเดินทางในหลากหลายสภาพถนน ด้านความปลอดภัย Honda Pilot ใหม่ ยังคงมา พร้อมระบบ Honda Sensing ซึ่งเป็นชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะที่ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ เมื่อมีความเสี่ยงชน ด้านหน้าระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อม ช่วยดึงกลับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดจอดระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลังและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถปลอดภัยยิ่งขึ้น Honda ยังเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นระบบช่วยขับอัตโนมัติระดับ สอง บางส่วน ในความเร็วต่ำที่เหมาะสำหรับการขับในเมืองหรือรถติด ความโดดเด่นอีกอย่างของ Honda Pilot สองพันยี่สิบหก คือการจัดสรรพื้นที่ภายในที่ชาญฉลาดไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ ช่องวางแก้วที่ออกแบบมารองรับทุกขนาด หรือแม้แต่ระบบพับเบาะอัตโนมัติ ที่ช่วยให้การจัดพื้นที่สัมภาระทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสความจุของพื้นที่สัมภาระด้านหลังเมื่อพับเบาะแถวที่ สาม และ สอง